สวัสดีค่ะชาว Sydney คืนนี้จะมาแนะนำท่านชายประจำกรุงนคร Sydney เป็นท่านชายสำหรับแฟชั่นโดยตรงตอนนี้กำลังมาแรง ท่านชายมีนามว่าท่านชายมีนานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คืนนี้เป็นไงบ้างคะท่านชายสำหรับแคทวอล์กคืนนี้
ก็ดีนะครับนางแบบมาหลายท่านมากแต่อากาศก็จะเริ่มหนาวก็นางแบบรู้สึกจะเดินขาสั่นๆนิดนึง
อ๋อ ตัวนี้เป็นแฟชั่นโชว์เปิดต้อนรับ winter เหรอท่านชาย
อ่าใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ที่ Sydney ก็เข้าสู่ฤดู winter แล้วครับ
อ๋อ คืนนี้ท่านชายดูไฮโซมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าแว่นตัวนี้นี่ตัวไหนคะเนี่ยเพิ่งออกมาวางหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อก็เพิ่งจากแฟชั่นโชว์ที่อิตาลีอะครับ
อ๋อ แล้วหมวกท่านชายคืนนี้นี่ตัวไหนคะเนี่ย
ครับ หมวกนี้จะเป็นไหมสังเคราะห์พิเศษนะครับที่ใช้ในองค์การนาซาครับคือว่าอุณหภูมิลบยี่สิบสี่องศานี่ใส่สบายมากครับ
อ๋อ
อุ่นครับ
โค้ทตัวนี้ก็อลังการมากเลยนี่เป็นหนังตัวไหนคะเนี่ย
อันนี้ชุดปกตินะครับเพราะว่า
อ๋อ
คือถ้าสมมติว่าอยู่ที่ Sydney นี่อากาศอุณหภูมิระดับสิบองศานี่จะใช้เสื้อบูตาโน่นะครับเนี่ยคือปรับอุณหภูมิในตัวดูครับจะเป็นผ้าไหม
อ๋อ
ข้างใน พิเศษครับพิเศษนิดนึง
อ๋อเป็นไหมพิเศษ
ครับผม
อ๋อ และนี่เข็มเข็มขัดเห็นแวบๆนี่เป็นตัวไหนคะเนี่ย
อันนี้เหรอครับเป็นหลุยติงตองครับ
อ๋อ ตัวนี้นี่ อ๋อ เป็น top สิบ เลยนี่ท่านชาย
อ๋อคนไทยใส่กันครับ
อ๋อ เป็นพวก basic ใช่ไหมท่านชาย
ดูได้ อ่าก็ basic basic ครับเส้นนี้ก็ประมาณสามสี่ร้อยเหรียญได้
อ๋อ และคืนนี้ท่านชายทั้งชุดนี่กี่หลักดีคะราคา
อ่าปกติมีกระเป๋าก็จะเจ็ดหลักแต่วันนี้ไม่มีกระเป๋าก็หกหลักก็พอครับ
อ๋อ งั้นขอถ่ายรูปท่านชายทั้งตัวหน่อยนะคะ
ได้ครับ
อ๋อ ขอเท่ๆด้วยค่ะ อ๋อกางเกงนี่ตัวแคทวอล์กไหนคะท่านชาย
อ๋อกางเกงนี้เป็นกางเกงพิเศษนะครับ
อ๋อนี้เป็นกึ่งก่อนที่จะทิ้งท้าย summer ใช่ไหมคะ
ครับผมเก้าเก้าบาทครับที่เจเจครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ท่านชายนี่เป็นอะไรที่ matching มากเลยนะคะ
อ่าปกติอยู่ที่ในวังก็ปกติอย่างนี้นะครับใส่อันนี้คือชุดก่อนนอนครับ
อ๋อ อ๋อ ถ้าทางจะเป็นเด็กเรียนนะคะเนี่ย
ครับผม ก็เรียนอยู่ที่เทปมาสี่ปีแล้วก็ยังไม่จบอะครับ
อ๋อ แว่นตัวพาด้าตัวนี้นี่กระจกของแสงมันจะโอเคนะคะ
ก็ โอเคครับอันกระสุนด้วย
อ๋อ โอเคค่ะสำหรับคืนนี้ก็ขอบคุณท่านชายมีนาด้วยนะคะสำหรับเอ่อวงการแฟชั่นตัวใหม่ที่กำลังมาแรงค่ะ
อืม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ